บริษัทดีนะครับยังไม่พอครับ สินค้าดียังไม่พอนะครับ แผนดียังไม่พอครับ เราต้องมีทีมที่ดีนะครับ เราต้องมีองค์กรพี่เลี้ยงที่ดีด้วย เพื่อนๆว่าใช่หรือไม่ วันนี้ใครที่มาเจอ ไลออนมอช่วงเวลานี้ครับถือว่าคุณโชคดีมากๆ วันนี้ครับนะฮะวันนี้ในการที่เราจะไปสปอนเซอร์ AI Book ตัวนี้จะช่วยเราอะไรได้บ้าง หน้าที่1นะครับหน้า1ที่1ครับเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับ เป็นการเล่าเรื่องราวขององค์กร วันนี้ครับในการจะทำธุรกิจครับอย่างที่พี่กบบอกครับ ธุรกิจ network มันเป็นธุรกิจที่เราไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวครับ เราจะสามารถสำเร็จได้ด้วยจากทีมนะครับได้จากทีมการทำทีมให้มันเติบโตให้มันยิ่งใหญ่ แล้วมันเราใช้พลังของเราคนเดียวไม่ได้ครับ เราต้องใช้พลังจากองค์กรที่ยิ่งใหญ่ แล้ววันนี้เราโชคดีครับเราอยู่ภายใต้องค์กร The Pink ซึ่งเขาเองเนี่ยนะครับอยู่ในธุรกิจเนี้ยอุตสาหกรรมเนี้ยมากว่า 30 ปี แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่ององค์กรเติบโต สิ่งหนึ่งที่พี่กบชอบนะครับคอนเซปต์นะฮะคอนเซปต์ขององค์กร The Pink เขาบอกว่านะครับนะฮะลุยไหนลุยกันนะครับนะฮะคือลุยไหนไปไหนไปกันนะครับจับมือไปไหนไปกันลุยไหนลุยกันนะครับการลงทุนนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับนะครั้งเดียวเนี่ยมันจะจบแล้วหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยนะครับนะฮะ หากมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณไม่ต้องลงทุนอีกเลย คุณสร้างองค์กรไว้นะครับวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนมีการย้ายอะไรต่างๆครับองค์กรคุณยังอยู่จุดคุณยังอยู่นะครับวันนี้เนี่ยคือองค์กรสามารถคุ้มครองเราได้ สามารถให้หลักประกันความมั่นใจกับเราได้ ทุกครั้งที่เขาเข้าไปทำธุรกิจกับทุกบริษัทเนี่ยเขามีการเซ็น MOU นะซึ่งวันนี้นะครับถ้าวันนี้นะฮะองค์กรเนี่ยนะครับเขาตั้งใจอยากจะทำธุรกิจระยะยาวแล้วสามารถสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับเราได้ พวกเราว่าดีไหมใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยคือมันโคตรจะดีเลย แล้วองค์กรนะฮะ The Pink เองเนี่ยครับเรามีระบบนะฮะที่จะพาทุกคนนะใครที่เข้ามาฟังวันนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจแล้วมอแล้วพี่ผมอยากจะทำธุรกิจแต่ผมกลัวว่า ผมจะ ทำไม่เก่งทำไม่ได้ วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ครับแค่คุณเองนะครับเอาตัวเองเข้ามาปักกับระบบนะครับเราจะมีระบบนะฮะในการที่จะพัฒนาคุณ เพียงแต่ว่าคุณต้องพร้อมให้เขาพัฒนาด้วย คุณต้องยอมรับเงื่อนไขของการสำเร็จในธุรกิจนี้ด้วย การจะสำเร็จในธุรกิจนี้ครับ1คือต้องเรียนรู้นะครับ2เอาตัวเองเข้าระบบครับและก็3ครับลงมือทำตามระบบที่เขามี องค์กร The Pink ครับสามารถสร้างผู้นำให้ประสบความสำเร็จนะครับเป็นมนุษย์เงินล้านหรือว่าหลายๆ คนประสบความสำเร็จเปลี่ยนชีวิตกันได้เนี่ยจาก6วงกลมสู่ความสำเร็จนะครับเขาจะมีการสอนเรื่องของการขายของนะครับชวนคนนะครับมีสอนเรื่องของคอร์ส4วิชาพัฒนาผู้นำนะครับวงกลมที่ 3 เกี่ยวเรื่องของการจัด House Meeting นะครับวงกลมที่4นะครับเกี่ยวเรื่องของการทำนะฮะ OPP นะครับวงกลมที่ 5 เกี่ยวเรื่องของคอร์ส TT และวงกลมที่6นะครับเกี่ยวเรื่องของ แรงบันดาลใจนะครับก็เลยวันนี้เราก็เคลื่อนคนเข้าแค่นั้นเองนะครับวันนี้นะครับตัว AI Book เนี่ยนะครับนอกจากเราจะเล่าเรื่องราวของ ระบบของทีมแล้ว วันนี้เราเล่าเองไม่ได้นะครับ เราเล่าเองไม่ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีนะฮะ QR code อยู่ตรงนี้นะครับนะแค่วันนี้ครับเรามี AI Book นี้ออกไปเนาะเราไปเจอคนที่มีประสบการณ์นะครับในการทำธุรกิจ network นะครับแล้วเราต้องการให้เขาเชื่อมั่นครับเอาโทรศัพท์มือถือสแกนตรงนี้นะครับสแกนตรงนี้นะครับจะมีนะฮะคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นพี่เล็กและพี่พัฒน์นะฮะซึ่งเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยมาพูดด้วยตัวเองเลยว่าวันนี้ทำไมนะครับถ้าต้องการเติบโตเนี่ยทำไมเราจะต้องสร้างระบบและระบบ6วงกลมมันดีแบบไหนอะไรยังไงนะครับมาเล่าเรื่องราวนะครับแล้วก็QR code ตัวนี้ก็จะเป็นสแกน QR code เนี่ยเพลงนะครับนะฮะ คว้าดาวนะครับบรรยากาศการทำทีมด้วยกัน แล้วนอกจากนั้นครับ นอกจากตัว e-book แล้วใช่ไหม อันนี้เราเป็น AI book ที่จะช่วยคุณออกไปทำการตลาดนะครับ วันนี้ในการที่เราจะทำธุรกิจแล้วมอเนาะเราก็จะต้องพูดเรื่องของบริษัทได้นะครับ พูดเรื่องของบริษัทได้ครับ บางคนพูดได้ บางคนพูดไม่ได้ วันนี้เนี่ยนะครับAI book ตัวนี้ AI book ตัวนี้ครับ มันก็จะมีเป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเหมือนกับแฟ้มสปอนเซอร์แหละ ให้เราออกไปเล่าเรื่องราวของประธานบริษัทเป็นใคร ผู้บริหารเป็นใครนะครับ 5 บริษัทนะครับที่ support บริษัทแลนด์มอร์เนี่ยมีบริษัทอะไรบ้าง แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายไหม จะอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราสามารถเอาคู่มือตัวนี้ออกไปสปอนเซอร์ไปแนะนำได้ ถ้าวันนี้คนใหม่ๆที่เข้ามาบอกพี่หนูยังไม่เก่งหนูพูดไม่ได้ เราอาจจะไม่ต้องพูดเองก็ได้ครับ เราแค่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็นะครับเอาสแกนนะครับ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จะมีคลิปวิดีโอพูดเรื่องราวของบริษัทนะครับ สแกนที่พี่ MDV ผู้บริหารจะมีคลิปวิดีโอของผู้บริหารเนี่ยนะครับมาพูดให้เราเองนะครับ พูดเรื่องราวของ 5 บริษัทนะฮะที่ support และมอเอาโทรศัพท์มือถือไปสแกนนะครับที่ QR code มันจะมีคลิปวิดีโอนะฮะขึ้นมาบรรยายนะครับ พูดถึงเรื่องของความมั่นคงบริษัทเลย ใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อย คนเก่งนะฮะก็สามารถทำธุรกิจได้ คนไม่เก่งก็สามารถทำธุรกิจได้ คนเป็นใบ้ยังทำธุรกิจได้เลย เพื่อนๆว่าดีไหม ใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อย นี่คือคู่มือในการทำการตลาดออนและออฟไลน์ ซึ่งนะฮะในองค์กรเราเนี่ย มีช่วยอยู่แล้วนะครับ มาใน part ของสินค้า นะครับ มาใน part ของสินค้าของเรานะครับ ที่บอกว่าโอ้มีหลากหลายเลยนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับนะฮะบางวันนี้คนที่เขาพูดเก่งนะครับเขาอาจจะทำตลาดได้ แต่หลายคนกลัวว่าแล้วฉันจะพูดไม่เก่งแล้วฉันจะทำตลาดได้ไหมเนี่ยครับนะสินค้าของไลน์มอนะครับ อย่าง part นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเซตนะครับนะเซต4ทหารเซตนะฮะ4สิงนะครับ มีงาดำมีผักเม็ด มีไฟโตเอส มีคอริเด จะมีคำบรรยายอยู่ตรงนี้นะเอาโทรศัพท์มือถือไปสแกนปุ๊บนะฮะจะมีคลิปนะฮะคุณเด่นขึ้นมาเล่าให้ฟังครับว่านะครับ เซตสินค้าตัวนี้นะครับทำไมต้องกินกินแล้วมันดียังไงนะครับเราไม่ต้องพูดเองไปเปิดเอาโทรศัพท์มือถือเปิดให้เขาก็ได้หรือเราทำการตลาดออนไลน์เราเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนสี่สิงมันคืออะไรเอามือถือมาสแกนมีลิงก์ขึ้นมาเราแชร์ลิงก์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆบนโลกออนไลน์เลยดีไหมไม่ต้องพูดเองใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยนะครับสินค้าแต่ละตัวนะครับในบริษัทไลออนมอลนะครับเนี่ยสินค้าแต่ละตัวในบริษัทไลออนมอลนะครับอย่างเช่นนะฮะตัวนี้นะฮะไฟตัว S Fiber Detox นะครับก็จะมีรายละเอียดครับนะเราออกไปเราไปแนะนำเล่าให้เขาฟังคร่าวๆเขาอยากจะรู้รายละเอียดใช้โทรศัพท์มือถือสแกนตัวนี้มันจะมีข้อมูลขึ้นมาเลยเป็นคลิปวิดีโออธิบายขึ้นมาเลยแบบนี้ไม่ต้องพูดเองดีไหมผักเม็ดโอเคมันมีประโยชน์ยังไงแบบไหนอะไรยังไงครับนะฮะเอามือถือไปสแกนจะขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วคนที่บรรยายนะครับคนที่บรรยายเนี่ยนะครับก็คือกรรมการผู้จัดการบริษัทไลออนมอลครับคุณพีรวัฒน์งามพาณิชย์วันนี้ระหว่างเราไปบรรยายเองไปพูดเองกับกรรมการผู้จัดการบริษัทเนี่ยนะครับไปพูดแทนเราใครว่าดีพิมพ์ดีหน่อยเนี่ยมันคือเครื่องมือที่ดีมากนะครับนะไม่ได้บอกว่าอุ้ยบริษัทอื่นดีไม่ดีแต่ว่าคือเครื่องมือที่ทีมช่วยพวกเราอะครับมันง่ายมากๆเลยนะครับทำให้เราเองเนี่ยสามารถที่ออกไปทำตลาดได้นอกจากนั้นแล้วนะครับนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับตัวนี้น้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับ D-Black Sesame Oil นะครับคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างเราพูดได้แต่ถ้าวันนี้เราพูดไม่ได้นะครับนะพูดไม่ได้คนเป็นบ้ายังทำได้เลยใช้โทรศัพท์มือถือมาสแกนนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทมาพูดให้แบบนี้ดีไหม Holiday นวัตกรรมนะฮะยืดความยาวเทโลเมียร์นะฮะยืดความยาวเทโลเมียร์นะครับนะเราอาจจะพูดได้แต่ถ้าเราพูดไม่ได้หรือพูดยังไม่ครบเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนตรงนี้ เอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนตัวนี้มันจะมีลิงก์ขึ้นมาเลยครับมีลิงก์ขึ้นมาแล้วลิงก์เนี่ยนะครับก็บรรยายโดยกรรมการผู้จัดการบริษัทไลออนมอลคุณว่าน่าเชื่อถือไหมแบบนี้ขายได้ไหมครับขายได้ไหมนะครับหรือกาแฟนะครับเนี่ยกาแฟที่บอกว่ากาแฟเรามี2สูตรนะสูตร1นะครับนะรสชาติกลมกล่อมอาราบิก้านะครับอาราบิก้าเกรดพรีเมียมเลยบำรุงจอประสาทตามีรายละเอียดตรงนี้เรียบร้อยแต่วันนี้เราต้องการความเชื่อมั่นนะครับ คนที่ลองฟังกรรมการผู้จัดการบริษัทมาพูดให้นะครับหรือกาแฟตัวนี้ครับนะฮะ Coffee Time with Lutein Plus ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันมีทั้งอาราบิก้านะครับมีทั้งโรบัสต้านะครับแล้วก็เพิ่มสารสกัดนะครับพวก sea buckthorn หล่อหังกล้วยนะครับหล่อหังกล้วยนะครับชาเขียวมะขามป้อมเข้าไปนะครับนะฮะแล้วก็คุณภาพมากกว่าเดิมคุณบอกว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแต่ราคาเท่าเดิมแล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทคุณพีรวัฒน์งามพาณิชย์เนี่ยนะครับมาพูดให้คุณว่าดีหรือไม่ดีคุณว่าเครื่องมือนี้ดีไหมครับโคตรจะดีเลยมันทำให้ทุกคนครับเข้ามาครับ ถามว่ากลัวว่าจะขายไม่ได้ขายไม่เก่งขายไม่เป็นเรามีเครื่องมือแบบนี้ช่วยให้คุณขายได้แล้วก็ขายเป็นเนาะโอเคไปต่อครับนะฮะไปต่อนะฮะอาจจะมีนกมากวนสักนิดหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ตัว S1 Plus นะฮะ S1 Plus เนี่ยนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะ ดูแลเรื่องของรูปร่างนะครับคุณสมบัติช่วยบล็อกนะฮะช่วยบล็อกนะครับแป้งนะฮะไขมันนะครับเร่งการเผาผลาญคุมหิวนะครับก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับแล้วอยากจะรู้รายละเอียดใช่ไหมครับก็ใช้นะฮะมือถือมาสแกนตัวนี้นะฮะจะมี QR code ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับกรรมการผู้จัดการคุยให้ดีไหมนะใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยนะครับยาสีฟันก็เช่นเดียวกันครับนะยาสีฟันที่บอกว่าช่วยแก้ปัญหากลิ่นปากนะครับ วัวชูอย่าเพิ่งร้องสิอย่าเพิ่งคุยแข่ง นกคุยแข่งนะฮะขออภัยนะฮะนะครับ <coughs> ยาสีฟันครับก็มีคนนะฮะมา ยาสีฟันนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตจิบน้ำหน่อย โอเค ยาสีฟันนะครับเนี่ยยาสีฟันเนี่ยก็มีสแกน QR code นะครับ และก็สกินแคร์สินค้าทุกตัวเลยนะครับสินค้าทุกตัวเลยนะครับมีมาสแกน QR code นะครับแล้วก็กรรมการผู้จัดการเป็นคนมาพูดเอง วันนี้ดีไหมครับเราออกไปทำการตลาดนะครับแล้ววันนี้ครับเรามีผู้นำนะครับมีเจ้าของมีประธานมีผู้บริหารเนี่ยติดตัวเราไปตลอดเลยแบบนี้นะคุณว่าเครื่องนี้นี่สุดยอดไหมนะใครว่าสุดยอดพิมพ์สุดยอดให้หน่อยนะครับนี่สกินแคร์สินค้าทุกตัวเลยนะครับกรรมการผู้จัดการเป็นคนมาบรรยายหมดเลย เซรั่มนะครับเซรั่มด้วยและก็สำหรับใครที่ทำเกษตรนะทำเกษตรบอกว่าพี่หนูบอกว่าทำเกษตรแล้วก็คือไม่มีความรู้เรื่องของเกษตรนะฮะแต่รู้จักคนที่ทำนาทำสวนทำไร่แป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะฮะมันกวนมากนะฮะ เกษตรนะครับเราก็จะมีนะฮะเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลนะฮะสินค้ากลุ่มเกษตรนะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนนะครับจะมีเจ้าของโรงงานที่ผลิตปุ๋ยเนี่ยมาบรรยายแทนเราเลยเพื่อนๆว่าดีไหมครับใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อย พี่กบไม่รู้หรอกว่าบริษัทอื่นเนี่ยนะครับมีไหมนะครับแต่ว่าทำมาหลายบริษัทเนี่ยไม่มีแบบนี้แต่ที่นี่มันมีเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงทำให้คนที่นะครับสมัครเข้ามาแล้วกลัวว่าจะทำไม่ได้เนี่ยนะครับคือวันนี้เรามีเครื่องมือแบบนี้ให้เบื้องต้นเราเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้แหละแล้วหลังจากนั้นเวลาที่เราเอาไปบอกต่อเนี่ยเราก็ไปสแกนนะครับเนี่ยสินค้าทุกตัวเลยและที่พี่กบชอบมากๆเลยนะครับชอบมากๆเลยก็คือว่า มีในเรื่องของการสแกนนะครับมีในเรื่องของการสแกนนะครับสแกน QR code ด้วยนะครับมีเรื่องของการสแกน รีวิวอะนะครับเรื่องของการรีวิวด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราบอกว่าสินค้าตัวนั้นดีตัวนี้ดีนะครับงาดำผักเม็ดกินแล้วดีแบบนู้นกินแล้วดีแบบนี้นะครับนะฮะเราอาจจะพูดได้แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะครับบางคนเนี่ยนะครับก็ อยากจะดูผลลัพธ์นะครับบางคนก็อยากจะดูผลลัพธ์เนาะ วันนี้ครับก็คือเนี่ยวันนี้นะครับนะเขาบอกว่าเนี่ยครับก็คือต้อง เราจะมีตัวนี้นะครับหน้านี้นะครับเป็นรวมผลลัพธ์การใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นให้นะครับตัวนี้ครับเราจะรวบรวมนะฮะเราจะรวบรวมเนี่ยนะครับก็คือ รวบรวมเป็น รีวิวต่างๆมากมายอย่างเคสวันนี้ครับโรคมะเร็งนะเคสโรคมะเร็งวันนี้ครับนะฮะพอเคสโรคมะเร็งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้มือถือนะครับเราใช้มือถือนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เคสโรคมะเร็งนะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับแอปพลิเคชัน LINE ของเรานั่นแหละนะครับใช้แอปพลิเคชัน LINE ของเราเนี่ยนะครับสแกนเนี่ยนะครับเนี่ยใช้มือถือของเราเนี่ยครับสแกนเข้าไปแบบเนี้ยนะเคสโรคมะเร็งแบบนี้ครับมันก็จะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้สีฟ้าๆนะครับจะมีลิงก์ขึ้นมาสีฟ้าแบบนี้ครับเราก็กดเข้าไปที่ลิงก์แบบนี้นะครับพอเรากดเข้าไปที่ลิงก์แบบนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอเปิดตัวมือถือให้ดูนะครับเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอกดมือถือให้ดู นี่ครับพอเราสแกนเข้าไปครับเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเคสเรื่องของมะเร็งนะครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยนะครับมีเคสเนี่ยนะครับมะเร็งปากมดลูกนะครับน้องการมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งตับระยะที่3นะครับ เคส มะเร็งต่างๆนะครับมะเร็งปอดระยะที่3และน้ำท่วมปอดมะเร็งตับแข็ง <laughs> มะเร็งตับระยะสุดท้ายนะครับเคสเกล็ดเลือดต่ำมากกว่า 1,000 นะครับเคส พังผืดที่มดลูกแล้วก็นะฮะเคสมะเร็งลำไส้เคสมะเร็งลำไข่นะครับเนี่ยเคสมะเร็งลำไข่เนี่ยพอเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะมีแป๊บหนึ่งนะฮะขอเปิดเสียงก่อนนะฮะจะมีคลิปวิดีโอนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะครับพอจะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับได้ยินไหม
คุณหมอก็นัดตรวจ
นะฮะจะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบนี้ครับ
ทุกๆ6 เดือน 3เดือนนะคะ ก็ทานสมุนไพร
แป๊บหนึ่งนะฮะ
บริษัทอื่นก็ทานมาเยอะ
จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาแบบนี้
หมดเป็นลังๆนะคะ
นะฮะเพื่อที่จะมานะครับให้ข้อมูลแบบนี้
แล้วคราวนี้แม่ทีมแบบ
นะฮะคุณว่าแบบนี้ดีไหมครับใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยนะครับใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยเนี่ยจะมีนะฮะเป็น playlist นะฮะที่รวบรวมนะครับรวบรวมคนที่นะฮะกินใช้สินค้าของตัวนี้แล้วมีผลลัพธ์เวลาที่เราออกไปทำการตลาดเนี่ยนะครับมันจะช่วยเราได้ไหมอย่างเคสมะเร็งลำไส้ครับกดเข้าไปแบบนี้
ที่โรงพยาบาลมหาชัย2 แต่ต้องเอาไส้แขวนไว้นอกร่างกายใส่ถุงไว้เพราะเซลล์มะเร็งมันยังคงอยู่ณขณะที่ผ่าตัดมะเร็งลำไส้ออกไป ร่างกายอ่อนแอออกจากโรงพยาบาล
ถ้าวันนี้ครับเราออกไปทำการตลาดนะครับแล้วมันมีเคสรีวิวแบบนี้มีผู้นำเนี่ยนะครับมาแชร์เคสแทนเราพวกเราว่ามัน work ไหมใครว่า work พิมพ์ work ให้หน่อยครับอ่ะท่านนี้ครับเราสแกนนะครับสำหรับ โรคปอดนะครับนี่สแกนนะฮะ โรคปอดโรคไตโรคปอดไทรอยด์ครับกดขึ้นมาผ่านลิงก์แบบนี้ปุ๊บนะฮะ เข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับก็คือเห็นไหมครับจะมีนะครับเนี่ยเคสต่างๆนะครับเนี่ยเคสต่างๆนะครับโรคไตระยะที่5นะครับเบาหวานความดันนะครับ โรคไทรอยด์นะครับโรคปอดโรคพังผืดนะครับ โรคไตระยะที่4ฟอกไตวันเว้นวันนะครับโรคไตระยะที่5น้ำท่วมปอดนะครับโรคไต ลำไส้น้องหมวยสาวโรงงานรับสารพิษเยอะโรคโอ้โหเบาหวานมันจะมีเคสแบบนี้ขึ้นมาครับซึ่งเป็นเคสที่นะครับ นักธุรกิจเลยมองออกไปทำการตลาดแล้วเรารวบรวมเคสแบบนี้ไว้ให้พวกเราว่าแบบนี้ work ไหมใครว่า work พิมพ์ work ให้หน่อยครับเราไม่ได้แค่ไปขายสินค้าแต่วันนี้นะครับเรามีทั้งสินค้าด้วยแล้วเราก็คุยแบบเนี้ย โอกาสขายได้มีไหมครับใครว่าขายได้พิมพ์ขายได้ให้หน่อยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเบาหวานความดันนะฮะสแกนเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะมีลิงก์กดเข้ามาปุ๊บเราก็กดเข้าไปดูนะครับเคสเบาหวานความดัน นี่ครับก็จะมีนะฮะเบาหวานความดันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ มีเคสเบาหวานเนี่ยเบาหวานขึ้นตาจนตาบอดนะครับนะเบาหวานพี่ปุยนะครับ เบาหวานเป็นความดันน้ำตาลสูงนะครับแล้วก็มีเคสนะครับเบาหวานขึ้นตามีเคสน้ำตาล300กว่าแล้วเขากินงาดำผักเม็ดกินไฟตัว SD เนี่ยเรามีเคสแบบเนี้ยไปช่วยเราคุยไปช่วยเราทำการตลาดออฟไลน์ใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อยครับ หรือถ้าวันนี้เรามีเครื่องมือแบบนี้เราสแกนแบบนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเรากดแชร์นะครับเนี่ยเรากดแชร์ตรงเนี้ยนะกดแชร์ตรงเนี้ยออกไปในช่องทางโซเชียลของเราส่งให้กับคนที่เป็นเจ้าของเคสต่างๆแบบเนี้ยเรามีเครื่องมือแบบเนี้ยไว้ให้เราทำงานใครว่าง่ายพิมพ์ง่ายให้หน่อยครับใครว่าง่ายพิมพ์ง่ายให้หน่อยคือมันโคตรง่ายถูกต้องไหมนะครับเนี่ยมีเคสรีวิวต่างๆแบบเนี้ยนะครับมาให้เราเนี่ยนะครับใช้ทำงานกันนะครับหรือนะครับเกี่ยวเรื่องของเกษตรนะครับแป๊บนึงนะฮะ เรื่องของเกษตรนะครับนี่นะฮะสินค้าเกษตรนะฮะส่องเข้าไปแบบนี้ครับมีลิงก์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรากดลิงก์เข้าไปแบบนี้นะครับกดลิงก์เข้าไปครับจะสู่เข้าเมนูนะครับ playlist นะครับแป๊บหนึ่งโทษทีเอาใหม่ เมื่อกี้เป็นสินค้าใหม่นะสินค้ากลุ่มเกษตรครับนี่กลุ่มเกษตรนะฮะแป๊บหนึ่งฮะโทษทีเอาใหม่สินค้ากลุ่มเกษตรครับส่องเข้าไปปุ๊บนะครับ แบบนี้จะเข้ากลุ่มเกษตรอ้าวพี่กบส่องผิดเอาใหม่ เอาเกษตร เกษตร โอเค นี่สินค้าเกษตรครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับมีอะไรบ้างล่ะครับหนูนี่มีเคสเกษตรเยอะแยะมากมายเลยครับลูกค้าอยากรู้เรื่องของมันสำปะหลังเปิดมันสำปะหลังให้เขาดูนะครับลูกค้าอยากรู้เรื่องของไลออนบูมสูตร2สำหรับข้าวออกรวงทำยังไงนะครับหรือลูกค้าอยากรู้เรื่องของการดึงดอกนะครับลูกค้าอยากรู้เรื่องของ อาหารเสริมพืชกับข้าวนาปรังนะครับลูกค้าอยากรู้เรื่องของอ้อยนะครับลูกค้าอยากรู้เรื่องของมันสำปะหลังอยากเห็นรีวิวลูกค้าอยากรู้เรื่องของมะเขือเทศราชินีนะครับนี่นะฮะจะมีเคสรีวิวต่างๆแบบนี้ครับมาให้เราทำงานกันเนี่ยนะครับ ง่ายไหมใครว่าง่ายพิมพ์ง่ายให้หน่อยใครว่าง่ายพิมพ์ง่ายให้หน่อยนะครับนี่คือเคสต่างๆครับเนี่ยมีรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยทำงานกันง่ายแล้วมีอะไรอีกนะครับมาเรื่องของแผนนะฮะมาเรื่องของแผนบ้างนะฮะมาเรื่องของแผนรายได้บ้างนะครับสำหรับเรื่องของแผนเนี่ยครับเราก็จะมีเรื่องของแผนรายได้แบบนี้นะครับเราสามารถอธิบายได้เลยเราอธิบายเองไม่ได้นะครับเราอธิบายเองไม่ได้สแกนตรงนี้ครับ นะฮะ เราอธิบายเองไม่ได้พี่ผมหนูไม่เก่งนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆเดี๋ยวพี่ดูจากตรงนี้สแกนจากตรงนี้เลยนะครับสแกนขึ้นมาแบบนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ นะฮะสแกนแบบนี้ครับสแกนแบบนี้แล้วมาขึ้นมาแบบนี้ครับ จะมีผู้นำมาคุยแผนแทนเราแบบนี้ดีไหม นะฮะ มีผู้นำมาคุยแผนแทนเราแบบนี้ดีไหมแป๊บหนึ่งนะ นี่
การขายปลีกเราจ่าย 30-50% ยกตัวอย่างเช่นวันนี้
มีผู้นำมาคุยแผนแบบนี้แทนเราดีไหม อ่ะใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อย
ถ้าเราไปขายน้ำมันงาดำสกัดเย็นกล่องหนึ่งเนี่ย
นะฮะ เนี่ย
ถ้าเรามีตำแหน่งเป็นเพอร์กับ
นี่ฮะ
sapphire สองตำแหน่งแรกเนี่ยเราจะไม่ได้แล้วนะในชั้นที่ 2 เพราะเขาจ่ายในชั้นเดียวเท่านั้น
มีผู้นำมาคุยแผนแบบนี้แทนเราดีไหม อ่ะใครว่าดีพิมพ์ดีให้หน่อย คือมันโคตรดีเลยถูกต้องไหมนะครับเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการทำตลาดให้กับพวกเราครับหรือโปรเจกต์นะครับ127มันเป็นยังไงนะครับเอา QR code ไปส่องแบบนี้นะขึ้นมาแบบนี้ครับกดเข้าไปครับ ปึ้งนะฮะเข้าสู่โปรเจกต์127ครับ
กว่านั้นก็ได้5 คน 10 คน 20 คน
นี่
30 คนได้หมด
ใครว่า work พิมพ์ work ครับ
ทีนี้
ใครว่า work พิมพ์
ในการทำงานแบบธุรกิจแบบเดิมๆผมเองประสบการณ์ทำธุรกิจแบบ
work เนี่ยฮะมีอาจารย์ยุทธพงษ์ชัยครับนะฮะผู้นำมนุษย์เงินล้านเนี่ย ติดตัวเราไปทุกที่นะครับติดตัวเราไปทุกที่ใครว่า work พิมพ์ work ครับใครว่า work พิมพ์ work นี่คือเครื่องมือนะครับที่จะเอามาช่วยพวกเราครับในการทำงานนะครับซึ่งนะครับใน AI Book เนี่ยเขาจะมีหมดเลยนะครับ AI Book เนี่ยคือจะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าเป็นแผนนะครับและนะครับวันนี้นะครับและวันนี้ครับนะฮะเราเองก็ยังมีนะสำหรับใครที่ชอบการทำการตลาดออนไลน์ครับเรายังมี Affiliate AI ด้วยว้าวไหมใครว้าวพิมพ์ว้าวให้หน่อยเรายังมี Affiliate AI ด้วยนะครับที่ต้องบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยพวกเราครับในการทำการตลาดนะครับ AI Book เนี่ยฮะเราทำออฟไลน์ได้แล้วนะเราทำออนไลน์ได้แล้วนะเรามีตัว Affiliate AI ให้กับทุกคนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับเรามีตัว Affiliate AI นะครับมาช่วยทุกคนด้วยนะครับ work ไหมนะครับนี่คือเครื่องมือครับตัว Affiliate AI นะครับ